สวัสดีครับผมพบกันครับผมมอเตอร์ Jewautocar นะครับวันนี้อยู่กับ Almera นะครับเทอร์โบนะครับปี 2020 ครับตัวรองท็อปคือตัว V นะครับตัวนี้นะครับออปชั่นแน่นนะเหมือนกันนะครับคลิปเรานะเริ่มทีไรนะมอไซค์ดังทุกทีนะครับนัดไว้นะครับจ้างมานะครับคันนี้นะครับเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยนะครับปี 2020 ผ่อนที่ประมาณ 5,700 บาท 5,800 บาทเป็น4งวดเท่านั้นนะครับผมขายเพียง 319,000 บาทนะครับเงินสดนะครับผม 319,000 บาทนะครับเงินผ่อน 329,000 บาทนะครับผมคันนี้เอาไปใช้เลยนะครับมือเดียวป้ายแดงเช็คศูนย์ทุกระยะรถสวยจัดนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับว่ามีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราเก็บให้แต่ว่าเนี่ยเพิ่งเข้าอยากให้ดูเลยสภาพว่าสีรถเดิมๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับริ้วรอยเล็กน้อยตามการใช้งานเดี๋ยวเราจัดการเก็บให้ไม่ 89,000 โลแท้นะครับผมรับประกันให้นะครับไปดูกันก่อนเลยนะครับ เรามาดูก่อนเปิดประตูเนี่ยผมให้ดูหนึ่งตัว V เนี่ยมีอะไรครับมีออปชั่นนะไฟเลี้ยวกระจกนะครับผมไฟเลี้ยวกระจกนะครับแล้วก็มีกล้องรอบคันด้วยนะจะมีตุ่มๆนะครับตามไฟเลี้ยวจะมีกล้องแอบอยู่รอบคันเลยนะครับตัวนี้แล้วก็เป็น smart keyless ให้ด้วยนะครับเป็น smart keyless นะเวลาเปิดประตูเนี่ยอันนี้กำไว้เนี่ยเก็บไว้ในกระเป๋างี้นะครับเนี่ยล็อกได้เลยนะครับแล้วก็กดทีนึงเปิดได้เลยนะครับอย่างนี้นะครับไม่ต้องใช้รีโมทเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูหัวกันก่อนว่าคันนี้สภาพหัวเป็นยังไงเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะต้องแจ้งก่อนเลยนะครับนี่ฝาโปรงหน้านี่มีรอยหินนะครับนี่นะครับมีรอยหินเนี่ยครับมีรอยหินนะครับมีรอยหินนะครับ เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะรถเพิ่งเข้าอยากขายนะครับมีรอยหินเนี่ยมีรอยหินนะครับ นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับมีรอยหินกันชนหน้ามีรอยไหมนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลยนะจัดการให้เก็บให้หมดนะครับให้สวยๆนี่มีรอยหินหมดเลยเนี่ยครับเป็นรอยหินขูดอย่างเงี้ยครับลบไม่ออกนะครับเนี่ยรอยหินอย่างเงี้ยครับลบไม่ออกนะครับมีแต่รอยหินทั้งนั้นเลยนะครับที่หัวนะเป็นปกติของรถนะครับผมถ้าเราเคลือบแก้วก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้เคลือบหรือเคลือบสีธรรมดาเนี่ยหินดีดถ้าหินเม็ดใหญ่หน่อยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคันนี้ผมเห็นรอยนะมีฝากระโปรงหน้านะครับกันชนหน้าแล้วก็กันชนหลังแค่นั้นนะครับที่เหลือสวยมาเดี๋ยวไปดูหัวกันนะครับเดี๋ยวเปิดให้ชมนะครับคันนี้เป็นไฟแบบ LED นะมี daylight ให้ด้วยนะเป็นขีดแถบสวยเลยนะครับมี daylight ให้ด้วยเป็นขีดแถบสวยเลยนะครับ หัวเดิมๆนะครับดูง่ายเลยนี่เห็นสีพื้นเนี่ยเขาเรียกสีพื้นนะครับ รถข้างนอกข้างใน ส่วนมากสีจะไม่เหมือนกันสีพื้นเนี่ยแคสซงแคสซีนะครับสวยหมดนะครับเดิมหมดนะครับ สีพื้นนะครับติ๊กเกอร์นะครับอยู่ครบนะครับ ขายึดกันชนไม่เคยทำสีนะครับ ฝากระโปรงนะครับให้ดูนะครับฝากระโปรงนะครับ เนี่ยครับตะเข็บสวยหมดเลยนะครับตะเข็บสวยหมดเลยนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับรถมือเดียวป้ายแดงครับเนี่ยสติกเกอร์อยู่ครบนะครับรถมือเดียวป้ายแดงสติกเกอร์แอร์บอกหมดเลยนะครับว่าต้องเติมเท่าไหร่นะครับสติกเกอร์โรงงานนะตัวรองยางนะครับมันจะชนกับยางตัวนี้กันรอยที่โรงงานจะมีติดมาก็ยังอยู่ครบหมดนะครับผมสวยๆไปเลยนะครับคันนี้รับประกันให้นะครับบอดี้สภาพเนี่ยสวยเดิมทุกจุดนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเก็บฝากระโปรงกับกันชนหน้ากันชนหลังให้นะมาดูด้านข้างนะครับด้านข้างข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นไฟเลี้ยวหูกระจกแล้วนะครับผมมีกล้องรอบคันนะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผมคันนี้แจ้งก่อนนะครับคันนี้เดี๋ยวผมแถมยางปี25ให้นะครับยางใหม่นะครับปี25ไปเลยนะครับในราคา 329,000 บาทหรือเงินสด 319,000 บาทนะครับเอาไปเลยนะครับยางปี 25 ให้นะครับด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับนอกจากฝั่งคนขับแล้วฝั่งคนนั่งก็มีปุ่ม smart keyless ให้ใช้งานนะครับผมสามารถกดได้นะครับรถเพิ่งมาเลยนะครับมาปุ๊บนะครับติดฟิล์มเสร็จผมถ่ายรูปเลยนะครับคันนี้ฟิล์มใหม่นะครับเพิ่งติดวันนี้เลยนะครับเพิ่งติดวันนี้เลยนะครับช่วงเช้าติดฟิล์มรอบคันเป็นฟิล์มคาร์บอนอย่างดีนะครับติดไปเลยรอบคันนะครับพร้อมใช้งานทันทีนะครับผมเดี๋ยวให้ดูภายในนี่แผงประตูนะครับแผงประตูสวยๆเลยนะครับยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับแผงประตูสวยๆเลยนะครับมีลายคาร์บอนตรงตำแหน่งนี้ด้วยนะครับเบาะนะครับเป็น two-tone นะครับเป็นเบาะผ้า two-tone นะขาวดำนะครับผมมีเทาด้วยขาวเทาดำนะครับ3ตำแหน่งนะครับตำหนิมีนิดนึงนะครับฝั่งนู้นนะมีย่นย่นนิดนึงนะครับเบาะผ้าย่นย่นนิดนึงครับที่เหลือสวยหมดนะครับผมน็อตประตูไหนๆมาแล้วนี่ให้ดูเลยนะครับน็อตประตูนะครับหมุดยึดเดิมนะครับผมน็อตประตูไม่ขยับนะครับหมุดยึดเดิมน็อตประตูไม่ขยับนะครับอาร์คด้วยให้ดูเลยทีเดียวนี่อาร์คครับไม่เห็นเมื่อวานลูกค้ามาดูรถมาดึงน้อยๆบอกดึงไปเลยพี่ เดี๋ยวไปสนใจครับดึงไปเยอะเลยนะครับกล้าโชว์นะครับไม่ต้องกลัวนะครับดึงไปเลยครับพี่ดึงทั้งวงก็ได้นะครับไม่ติดนะครับมาประตูหลังนะครับเดิมนะครับแผงประตูหลังนะครับนี่ลายคาร์บอนนะครับสวยๆเลยนะครับเป็นคาร์บอนมาจากโรงงานนะครับสวยๆเลยนะครับเบาะหลังนะครับเต็ม two-tone เหมือนกันนะครับเบาะหลังเต็ม two-tone นะนั่งแล้วรู้สึกว่าเรียบหรูสบายนะครับสไตล์สปอร์ตนะครับเป็นรถเครื่องเล็กนะครับเครื่องพันเดียวนะครับผมที่ให้ size body นะครับใหญ่โตนะครับใหญ่โตนะครับถ้าถามผมรถเครื่องเล็กนะแต่ size body เนี่ยให้มาใหญ่โตมากนะครับมาด้านหลังกันบ้างนะครับเป็นไฟนะครับโคมสีดำนะครับสวยๆนะครับเป็นไฟโคมสีดำสวยๆนะครับด้านหลังไอ้น้องบอกว่ามีรอยเนี่ยรอยมันเป็นแบบนี้ครับรอยเนี่ยครับรอยไม่รู้โดนอะไรครับเป็นอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยรอยหินอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นชุดแต่งคาร์บอนมาให้นะครับเดี๋ยวผมเก็บสีให้นะครับฝากระโปรงหลังนะครับแจ้งก่อนเลยนะครับนี่ดูก่อนเลยนี่มีกล้องถอยเป็นหนึ่งในกล้องรอบคันของคันนี้ที่มีมาจากโรงงานนะครับมีกล้องถอยนะครับด้านหลังนะครับผมกว้างขวางนะครับสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับด้านหลังกว้างสวยพร้อมใช้งานนะครับอุปกรณ์อยู่ครบนะครับอุปกรณ์อยู่ครบนะครับรุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่มาให้จากโรงงานนะครับรุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่มาให้จากโรงงานนะครับคันนี้มี damp กันสะเทือนนะครับกันเสียงสะเทือนด้านล่างมาให้ด้วยนะครับเจ้าของเดิม damp มานะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนี่ไฟเบรกดวงที่3นะครับไฟเบรกดวงที่3มีมาให้นะครับจากโรงงานนะครับผมโคมเนี่ยจะเป็นโคมไฟสีดำเท่ๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมกับโลโก้นะตัว V นะครับเขียนเลยว่าผมเป็นตัวรองท็อปนะแล้วก็มีเครื่องมีเทอร์โบนะสวยๆไปเลยนะครับมาดูด้านนี้กันบ้างแผงประตูสวยเหมือนเดิมนะครับแผงประตูสวยเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับผมเป็นกรอบคาร์บอนเหมือนเดิมนะครับทุกชิ้นเลยนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับตรงนี้มีขี้นกหน่อยนึงนะครับแต่สีเดิมนะครับเป็นรอยขี้นกแบบนี้ถ้าเพื่อนๆนะโดนนกแล้วไม่ได้ล้างนะครับจะเป็นรอยอย่างนี้นะครับรอยขี้นกหน่อยเดียวนะครับที่เหลือสวยหมดนะครับผมมาประตูฝั่งนี้บ้างนะครับโลโก้นะครับ Nissan นะครับแผ่นเพจอยู่ครบแผ่นเพจชัดเจนนะครับโลโก้ Nissan เลขตัวถังตรงเลขเครื่องตรงนะตามโลโก้นี้เลยเครื่อง N18 นะครับผมราคาอะไหล่ผมเช็คไปแล้วไม่แพงนะครับตัวเดียวกับ Almera ตัวเก่าเลยนะครับหลายๆชิ้นใช้เหมือนกันเลยนะครับแผงประตูคนขับบ้างนะแผงประตูคนขับสวยนะครับผมปุ่มอะไรไม่มีลอกครับปรับไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยครับใช้งานได้ทุกออปชันนะครับกระจกวันนี้ขอไม่เปิดให้ดูนะครับเพราะว่าเพิ่งติดฟิล์มไปนะครับเมื่อเช้านะครับเพิ่งติดฟิล์มไปเมื่อเช้าเลยภายในนะดูคอนโซลนะครับคอนโซลเนี่ยเป็นหนัง หนังนะครับนิ่มๆเลยนะครับสีขาวนะครับสวยๆนะรถมี multifunction มาให้แล้วนะครับผมมีคำสั่งเสียงมีรับโทรศัพท์นะครับผมรถเนี่ยยังไม่มีไฟออโต้นะครับตัวนี้ไม่ได้เป็นไฟออโต้นะครับแล้วก็มีเป็น i-stop มาให้นะครับสามารถดับเครื่องตอนรถจอดติดๆได้นะครับผมกรอบตรงนี้นะครับกรอบเรือนไมล์ตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับกรอบเรือนไมล์ตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนนะครับผมกรอบแอร์นะครับเป็น piano black สีดำนะครับตัดกับสีบรอนซ์นะครับผมสวยมากนะครับสวยดูสปอร์ตมากเลยนะครับเกียร์นะครับผมมีปุ่มมีโหมดให้เลือกใช้ได้นะครับกดปุ่มเลือกโหมดใช้ได้นะครับแล้วก็มีเป็น D กับ L นะครับธรรมดานะครับไม่ได้เป็น Tiptronic ปรับเป็น manual ได้นะครับผมแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลมาให้แล้วนะครับมีปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านล่างตรงหัวเกียร์นะครับจอวิทยุนะครับต่อ Apple CarPlay ได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันนะครับผมแล้วก็ไปดู feeling บนรถว่าเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวพาขับด้วยนะถามว่าพันเทอร์โบเนี่ยเหมาะกับใครนะครับจริงๆถามผมนะเหมาะได้ทุกคนเลยนะครับที่ชอบรถเก๋งเล็กที่ body ใหญ่นะครับแล้วก็1เลยประหยัดน้ำมันนะครับวิ่งประมาณ20 โลลิตรนะครับผม2นะครับได้ไซส์ภายใน body ใหญ่นะครับผมไปเที่ยวได้ไหมผมเคยขับอยู่ที่ภูเก็ตนะขับดีนะครับแล้วก็ออกตัวดีนะครับแล้วก็ขึ้นเขาไหวนะครับไม่ได้อืดอืดไม่ไหวนะครับขึ้นเขาไหวนะครับดีกว่ารุ่นเก่าๆบางตัวที่เครื่อง 1,200 1,300 ด้วยซ้ำนะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ ดู feeling ภายในรถกันบ้างนะแต่ผมเข้ามาเนี่ยอย่างแรกที่ผมเห็นเลยนะบังแดดยังไม่ได้แกะนะครับจากป้ายแดงนะครับผมแล้วก็คาดว่าไฟพวกนี้ใช้งานได้ทุกตัวนะครับใช้งานได้ทุกตำแหน่งนะครับไฟใช้งานได้หมดนะครับไฟใช้งานได้ทุกตำแหน่งนะครับผมด้านนี้ด้วยนะครับ ใช้งานได้ทุกตำแหน่งนะครับหลังคาไม่เปื้อนนะหลังคาไม่เปื้อนสวยๆนะครับหลังคาสวยไม่เปื้อนเลยนะครับผมเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับคันนี้มาสตาร์ทรถดูนี่สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงคันเกียร์นะครับตัวนี้ต้องแจ้งก่อนนะปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงคันเกียร์นะครับใส่ปุ๊บ ออกตัวได้ปกตินะครับผมวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธมีกล้องรอบให้นะครับมีกล้องรอบให้ต่อ Apple CarPlay ดู GPS ที่จอใหญ่ได้เลยนะครับเสียบสายเข้าจุดนี้นะครับต่อ Apple CarPlay ได้เลยนะครับมีกล้องรอบคันให้นะกดปรับได้หลายโหมดนะครับ ต่อบลูทูธเชื่อมต่อ Apple CarPlay อะไรได้หมดนะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับอันนี้เปิดปิดนะครับผมอันนี้ปรับเพิ่มอุณหภูมินะครับด้านนี้ปรับเป็นตัวแอร์นะครับนี่คือกดเปิด AC อันนี้คอมแอร์ทำงานแล้วนะตัวนี้เป็น rack ไฟฟ้านะครับพวงมาลัยไฟฟ้าเบาๆนะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านด้วยนะก่อนพาออกไปดูนะเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับ Airbag ABS พร้อมนะครับปรับกระจกข้างแป๊บหนึ่งนะครับปรับกระจกข้างใช้งานได้นะครับกระจกข้างปรับใช้งานได้หมดนะครับผมคาดเข็มขัดนะครับเดี๋ยวพาไปลองขับกันนะครับ Almera Turbo เนี่ยขับดีมากนะถ้าเทียบกับ Almera ตัวเก่านะเพราะว่า1เลยผมมองว่าอัตราการเร่งสูงกว่านะครับ2เลยประหยัดน้ำมันกว่านะครับคันนี้ผมลองอยู่วิ่งอยู่ประมาณ20โลลิตรนะครับ นี่ออกตัวแบบนี้เลยนะ นี่ขับแบบนี้เลยนะครับ ถามว่าแรงไหมก็อีโคคาร์นะครับไม่ได้แรงหวือหวามากนะครับแต่ว่า ขับแบบสบายๆเลยนะครับ ขับแบบสบายเลยนะครับเดี๋ยวผมกดสับเป็นสปอร์ตนะกดปุ๊บขึ้นโหมดสปอร์ตที่หน้าจอนะครับ อันนี้110นะยังนิ่งอยู่เลยนะ Almera ธรรมดาเนี่ย110 120เนี่ยขับไม่ค่อยได้นะครับมันจะอืดนะครับนี่120นะ เนี่ย แรงแบบโอ้โห ขับดีเลยนะครับขับดี นะครับศูนย์ตรงนะครับช่วงล่างดีนะครับนี่140โอ้ยังขึ้นได้อีกสบายสบายเลยนะครับตัวนี้140ผมรู้สึกนะพวงมาลัยเอียงนิดนึงครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับไม่แน่ใจยางลมอ่อนหรือเปล่านะครับรถเพิ่งซื้อเข้านะครับแต่อย่างอื่นไม่มีนะช่วงล่างไม่มีเสียงดังอะไรนะ นี่ เข้าโค้งดีนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าใช้ได้ปกติช่วงล่างไม่มีเสียงนะขับดีอัตราการเร่งดีนะครับน้ำมันประหยัดนะครับผมถือว่าคุ้มค่านะเครื่องพันเดียวนะครับทำได้ขนาดนี้นะสำหรับใครที่ไม่เคยลองขับนะ ผมมองว่าคันนี้ดีเลยนะครับเติมน้ำมันเนี่ยตอนนี้น้ำมันมันอยู่ประมาณเกือบเกือบครึ่งถังนะวิ่งได้270โลครึ่งถังคันนี้มันประมาณ500บาทนะครับประมาณ500บาทถ้าอิงตามนี้นะแต่ถ้าอันนี้ผมขยี้คันเร่งเยอะนะครับผมขยี้คันเร่งเยอะและเป็นโหมดสปอร์ตด้วยนะครับ มันก็จะใช้รอบสูงนะแต่อันนี้เป็นโหมดธรรมดาแล้วมันก็จะสับเกียร์ประมาณ 2,000 กว่ารอบนี่120นะ นิ่งๆเลยนะครับ120นิ่งๆเลยนะครับ เบรกนี่เบรกดีนะครับเบรกดี เมื่อกี้120นะเบรกดีมากนะครับ เบรกอยู่เลยนะครับผมถ้าใครชอบนะครับคันนี้นะครับเน้นย้ำเลยนะครับคันนี้นะครับผ่อนนะครับ 5,700 กว่าบาทนะครับผม 5,800 นะครับ84 งวดนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์เงินเหลือได้นะครับผมรับประกันนะครับ1ปี 10,000 กิโลนะครับผมเพิ่มเบี้ย 3,000 นะครับเอาไปเลยซ่อมศูนย์นะเพื่อนๆไม่ซีเรียสนะครับซ่อมอู่ในเครือนะครับก็คือผมแถมไปฟรีๆนะครับแถมฟรียางปี 2025 ครับพร้อมใช้งานทันทีนะครับเพราะว่าคันนี้ยางเก่าและยางปี 20 เองนะครับที่ขับเนี่ยเรารู้สึกว่าพวงมาลัยผมมองว่าพวงมาลัยเอียงนิดนึงน่าจะยางลมอ่อนนะครับเพราะยางไม่ค่อยดีแล้วนะครับผมแถมให้ใหม่นะครับยางปี 2025 นะครับรถสวยนะครับมาชมได้มาลองขับได้นะครับยินดีนะครับไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับผมลองให้เรียบร้อยนะครับมีช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้นะครับแถมน้ำมันเครื่องใหม่น้ำมันเกียร์ใหม่ให้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ให้ผมใน EP หน้านะครับจะเป็นรถคันไหนเป็นเรื่องอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับสวัสดีครับ